ก่อนจะไปเฮ็ดงานต่อนะครับผม พอดีมีนะครับผม กุ๊กพิเศษนะ ไปใช้อะไรนะเฮ็ดน้ำกินอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับผม เพิ่นกำลังสิดาวไข่ ไข่ดาว ดาวไข่ไข่ดาว นะครับผมกุ๊กพิเศษนะทีมงาน อ่อนอัว
มันบอโทษเพิ่น กูข้าวเลย
มันก็เฮ็ดน้ำกินดีๆนะ แม็กพี่บา <laughs> แม็ก นะครับต้องมาทำกับข้าวกินบนนี้นะครับผมบนบ้านฝนตก ถ้าปานนี้ก็ตกกับปอยกระปิกกระปอยกระปอย กระปิกกระปอยอยู่ครับผมเบิ้งนะ กับบรรยากาศบ้านเฮาโอ้ไข่ลงแล้ว เมนูไข่ดาว กินไข่ดาวกับแจ่วปลาแดกบอง แม่นกน้อย เมนูไข่ดาวกินกับแจ่วปลาแดกบองอันน้ำพริกปลาร้าแม่นกน้อยนี่นะครับผมแม่นกน้อยนาแกนะครับผม นี่ครับน้ำพริกน้อยนี่ครับไข่ดาวครับ
โอ้
นี่ครับ
ที่กระทะเฉยวะ
น้ำพริกแม่นกน้อยนาแกนะครับผมเนาะ นี่ไข่ดาวไข่ดาว
ดาวแต่ได้ดาวแน่นี่
ดาวคือติดกระทะวะนะ
ติดครับพี่เนี่ยเอาเป็นอย่างก็เป็นสั่น
โอ้ยมันบ่ได้ดาวแล้วบัดทีนี้ <laughs>
ไข่ขวา
ไข่ขัวไปแล้ว
ขนาดน้ำมัน
เครื่องปรุงเผ็ดๆได้บัดนี้เผ็ดๆเผ็ดๆบัดนี้ เผ็ดๆพี่น้องเผ็ดๆนะครับผมกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับผมร้อนหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับแกกินบ่ได้ก็ กินบ่ได้ก็กิน นะครับผม ข้าวร้อนๆหุงเรียบร้อยแล้วข้าวร้อนๆได้เนี่ย โอ้ นะครับ หม้อหุงข้าวสีสวยๆซื้อมาให้น้องต้นอ้อหุงข้าวกินตอนปิดเทอมนะครับผม ซื้อมาไว้
เดี๋ยวบ่
นี่ลงแล้วผัดกะเพราบาทที่นี่ ได้ดาวเดียว
กิน
โอ้ติ
กินมาหาโมงอยู่แล้ว
เอาเจ้าบ่กินข้าวติ
กินเขามาหาโมงอยู่แล้ว
เอาเหรอ ข้อยก็นึกว่าเจ้าสิกินน้ำสันเดนี่เนี่ย
บ่แล้ว
โอ้ โอ้พี่ชายเฮ็ดนักกินให้สู้กินนะครับผม ใบกะเพราเขาเด้
กะเพราอยู่สวน
โอ้ ก็ต้องไปเก็บใบกะเพรามาใส่อีกตัวนี้ FC เอ้ย ข่อยลืมข้าวเลยนี่ <coughs> นี่ใบกะเพราอยู่นี่ครับผม ครับผม บ่ต้องไปไกลครับ เก็บใบกะเพราอยู่นี่คือฝนตกใส่แล้วบ่ต้องล้างครับผมใส่กินได้เลย นะครับ มักหลายก็ใส่หลายครับใบกะเพราเนาะ หน่อยก็ใส่หน่อย อัน เด็ดทอดยอดเด็ดทอดนั่นมันพุ่นละ เอานี่แหละเอา มักหลายๆมักกินใบกะเพราหลายๆข่อย สำหรับข่อยแล้วข่อยกินใบกะเพราหลายเลยข่อย
ว่า
นะกำหนึ่ง
เก็บมาใส่ก็
กำหนึ่ง
เบื่อตรวจสอบเบื้องต้นแล้วหาเอ้ย
ไม่ยัง
ผมว่า
เอาไอ้รสดีเลย
แต่รถดีกับคุณว่ารถดีอยู่เดี๋ยวนะ
เอา <laughs> ดีนะ ฮะ
บ่ใส่หยังนี้รถดีเด่น
<coughs> เอาน้ำปลาเด้
น้ำปลาเอาเกลือใส่ละ
โอ้เกลือใส่ น้ำปลาก็มีไหม
ใส่เกลือ
โอ้ใส่เกลือ โอ้
จะได้กินยาขาดเกลือ
อืม
มันเข้มน้ำปลามันกับบ่นัว
อืมเคี่ยวน้ำปลากับบ่นัว
งานถ้าอยากมันนัวดีคือเกลือ
ใส่เกลือโอ้ ใส่อย่างแน่นี่ใส่เกลือใส่รสดีบ่
ได้บอก เท่าไหร่แล้วเกลือรสดีเลยครับ
อืม
นี่อย่างที่ทานซอสเกลือ
เอาซีอิ๊วขาวบ่ใส่บ่
ใส่ซอสที่เขา
เออใส่ซอสภูเขาใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
อืม ใส่หลายบ่
ใส่ หยดหนึ่ง
หยดหนึ่ง โอ้หยดเดียวพอนะครับผม <laughs> อืม ซ้ำนี่ก็เป็นได้กินได้บ่
ลอง
เฮ้ซ้ำนี่บ่ผัดกะเพราเนี่ย
นี่อย่างไร
โอ้ ใส่เกลือเอามันบ่ อยากให้มันนัวใส่เกลือเด้อครับผม ฝีมือเชฟบ้านๆเชฟไทยบ้าน
โอ้ย บ่ทาใส่น้ำปลาได้เฮ็ดไปกินว่าได้ค่อยไปเกลือ
อืม อืมขอให้มีเกลือน้ำปลาบ่ใส่ก็ได้นะครับผมเนาะ
เกลือเนื้อมันไม่รสชาติมันสิต่างกันหลาย
อืม
เข้มแต่บ่นัวแต่ว่านัวแต่บ่เข้ม
อืม
มันต่างกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวน้ำบ่ เดี๋ยวจะกี้
เอาน้ำนะเนาะ
เอาน้ำอยู่บ่
นั่นเด้น้ำขวดนั่นเด้แกแล้วคนพูดได้ทั้งโต๊ะ อืม อืม เออเอาน้ำไปราดเข่าน้ำตำเนาะ
โอ้ย เขากับว่าใส่น้ำให้เนาะบ้านเขาก็ได้
<laughs> กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน
ไม่ได้เฮ็ดที่แซ่บปานใดดอก
อืม มันสิยามเด้
ที่งาม
นี่ครับผมกับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศบ้านเฮาฝนตก ฝนตกฝนลง
กะเพรา ใส่กะเพราเขาบ่ได้ใส่ตอนเฮ็ดที่แรกเลยใส่ตอนใส่ดอกกันปรุงถ้าใส่ที่แรกกินบ่ได้
เออ เออ เป็นหยัง
แสบคอ
แสบคอ
แม่น
เออ เป็นหยังคือแสบคอ
โอ้ใส่กะเพราเผ็ดเด้
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เป็นกะเพราแดง มันบ่ฉุนใส่ก็บ่ฉุน แต่หอม ถ้ากะเพราขาวจะฉุน กับบ่นี่
อืม ใช่ได้แล้วค่อยใส่
เอาก่อนสิกิน ใส่เราคิดกัน
เออ
เขาเสียผู้ว่าซ้อนข้าเขาเห็นเขามาใส่ดอกเขามาใส่ปากใส่ดอกใส่ที่หลังนี่แหละ
โอ้แบบฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนลงแบบทีนี้ กับบรรยากาศบ้านเฮาเด้อ FC เอ้ย
เอาเทียบเลยก่อน
นี่ล่ะบ้านเฮานี่แหละครับผมเฮ็ดน้ำกิน
มันมีน้ำมันหอยมันมีน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยให้เยอะ
อ๋อใส่น้ำมันหอยน้ำบ่
นี่ใส่บ่มีกับบ่ใส่
อ๋อ สิได้ฮู้ไว้นะถ้าได้เฮ็ดกินเอง <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันหอยนี่ละมื้อแรกไงจะไปซื้อน้ำมันหอย
ไปซื้อขวดเป็นกระติกตุ้มแต่ไอ้นั่นอยู่
โอ้เสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาเป็นยังซี่ ไปตักข้าวมากิน โอ้ สิเหลือบ่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อ
ว่าลงไปน้ำไว้หรอก
ฮะ
กินวันก่อนลงน้ำไว้หรอก
กินแล้วลงน้ำบ่ได้เลยเด้ กินแล้วเดี๋ยวลงไป ลงน้ำพูนเด้อครับเด้อพูนเด้อพูนเด้อพูนเด้อกินแล้วก็ลงน้ำพูนเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ บรรยากาศสุดยอดมากครับผม
กินวัดหันวานลงน้ำไว้หรอกว่า เอือดเราก็
วิวทิวเขา สวยๆท้องไร่ท้องนา ผ่อนคลายกันสักนิดนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม บรรยากาศบ้านเรานะครับผม ผืนแผ่นดินไทย สวยจริงๆ ก็ติดตามสถานการณ์กันแบบ ช็อตต่อช็อตนะครับผมวันนี้นะ ไม่ได้ไปไหนนะครับผมแล้วก็ทำงาน นะครับผม นี่ล้อม ไอ้นี่แล้ว ล้อมห้องนะครับผมกั้นห้องไม่ใช่ก่อนล้อมห้อง กั้นห้องนะครับผม ก็เสร็จไป3ด้านแล้วส่วนด้านที่4นั้นก็ นะครับด้านที่4นั้นก็ ยังไม่มีงบ <laughs> ส่วนด้านที่4นั้นยังไม่มีงบนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละบรรยากาศโอ้ยเห็นภูเขาเห็นสายหมอก เห็นภูเขาเห็นสายหมอกโอ้โหบรรยากาศสุดยอดมากครับผม บรรยากาศยามแลงฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับผมดูต้นตาล ดูต้นตาลดูบ้านไม่ใหญ่ย้อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ดูต้นตาลดูบ้านไม่ใหญ่ย้อยนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลกันกับบ้านไม่ใหญ่ย้อยนะครับผม บรรยากาศดีตอนเย็นๆครับผม <coughs> เห็นทิวเขาเห็นวิวเขา แบบสวยมาก สวยมากๆ สวยมากๆกับบรรยากาศแบบนี้นะครับผม สุดยอด FC เอ้ยกับบรรยากาศนะครับผมเนาะ ก็ติดตามสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมือง ส่งกำลังใจไปชายแดน นะครับผมไปชายแดน นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทหารกล้านะครับผมของ ประเทศไทยนะครับผม นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับผม ให้กำลังใจทหารเพิ่นไปนำติดตามข่าวสารไปนำ นะครับ สุดยอดครับผม บรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศบ้านเฮา บ้านเฮามันกะซ้ำนี่ละนะ <laughs> คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่ใส่ไม้ไหมครับไม่ได้ใส่ไม้ครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไม้ครับผม บรรยากาศสุดยอด เสียงเขียดจนาร้องแอบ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 กันเด้อพี่น้องแอบกันเด้อ